หลังนี้เป็นบ้านที่ยังคงเก็บกลิ่นอายของความเป็นไทยได้ชัดเจนครับด้วยสไตล์ภายนอกของตัวบ้านทำให้เรานึกถึงเรือนไทยหลังใหญ่บรรยากาศจะดูเย็นๆพักผ่อนสบายส่วนภายในก็ตกแต่งให้จัดเต็มเช่นกันครับวันนี้คุณจะได้ชมกันแน่นอน ที่นี่คือโครงการลัดดารมย์เพชรเกษม69 จาก Q House วันนี้ Bangkok Asset พาคุณผู้ชมมาที่โครงการลัดดารมย์เพชรเกษม 69 ครับและบ้านที่คุณจะได้ชมวันนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ เนื้อที่ 103.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 254 ตารางเมตร หน้าบ้านหันทิศเหนือ และราคาของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 7 ล้านต้นๆ ถือว่าคุ้มสำหรับบ้านเนื้อที่100 กว่าตารางวาแถบนี้เลยครับ หลังนี้สามารถจอดรถได้ 4 คันครับ โดยเลือกใช้เป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์ผิวสัมผัสจะมีความเหมือนหินธรรมชาติ ทำให้หน้าบ้านดูมีความสวยงาม และจุดนี้ก็มีหลังคาให้แล้วครับ ทำให้คุณมีที่จอดรถแบบในร่ม ชานพักหลังนี้จะขึ้นจากที่จอดรถก็ได้ครับ ส่วนนี้สามารถวางรองเท้าได้ ซึ่งมีราวกันตกดีไซน์ไทยๆกลิ่นอายบ้านเกิดด้วยครับ เข้ามาในตัวบ้านจะให้บรรยากาศของความเป็น luxury มากขึ้นครับ โดยจะมีการปูวอลเปเปอร์ให้ภายในทั้งหลัง ส่วนพื้นเลือกใช้เป็นแกรนิโตลายหินอ่อนขนาด 80x80 รอยต่อก็จะน้อย เวลาเดินจะสบายเท้า และภายในเรายังมีวัสดุตกแต่งที่เป็นไม้ นอกจากจะได้เรื่องของดีไซน์แล้ว ยังถือเป็นการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานด้วยครับ โดยในจุดแรกที่เข้ามาสามารถจัดเป็น living ได้ครับ อาจจะไว้นั่งพักผ่อนรวมกัน และมุมด้านในอาจจะจัดเป็น living ที่ดูมีความ private มากขึ้น แต่ก็ยังได้แสงธรรมชาติเวลาใช้งานอยู่ครับ ห้องน้ำชั้นแรกจะอยู่ใกล้กับบันไดครับ สุขภัณฑ์ก็อยู่ในจุดที่ใช้งานได้สะดวก และภายในก็ปูกระเบื้องผนังให้จรดฝ้าครับ ถัดมาจะเป็นมุมทานข้าวแบบกว้างๆเลยครับตั้งโต๊ะได้ 8-10 ที่นั่ง และคุณอาจจะเพิ่มเคาน์เตอร์บาร์หรือครัว pantry ที่มุมนี้ เพื่อให้ใช้งานพื้นที่นี้ได้อย่างคุ้มค่าด้วยครับ ต่อมาเป็นห้องครัว ภายในใช้เคาน์เตอร์ลายหินอ่อนแบบ L shape ปูด้วย top หินสีดำ โดยปูกระเบื้องผนังให้ตั้งแต่พื้นจรดฝ้าเลยครับ คุณสามารถทำความสะอาดคราบเลอะได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีหน้าต่างไว้รับแสงหรือเปิดระบายควันก็ได้เช่นกันครับ ถัดจากครัวออกมาจะมีห้องที่แยกออกมาห้องหนึ่งครับ ภายในจะเป็นห้องขนาด 10 ตารางเมตร มาพร้อมกับห้องน้ำในตัว สามารถให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เลยครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูชั้น 2 คุณทราบหรือไม่ครับว่าณเวลานี้คือโอกาสทองของคนที่อยากจะมีบ้าน เพราะเรามีส่วนลดพิเศษสำหรับยุคโควิด ราคาบ้านถูกลงอย่างเห็นได้ชัด นี่คือปรากฏการณ์ที่ 10 ปีจะมีสักครั้ง Bangkok Asset เรามีบ้านหลายหลังให้คุณผู้ชมเลือก ที่มาพร้อมกับส่วนลดสุดพิเศษ คุณสามารถนัดชมบ้านกับเราได้แม้แต่ในยุคโควิดครับ สนใจหลังไหนรีบติดต่อเข้ามาครับ แต่ตอนนี้ไปชมบ้านหลังนี้ของเรากันต่อครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น 2 กันครับ โดยชานพักของบันไดมีช่องรับแสงขนาดใหญ่ เวลาเดินขึ้นลงก็จะไม่รู้สึกอึดอัด และพอขึ้นมาถึงชั้น 2 จะใช้เป็นพื้นไม้ปาเก้ครับ ซึ่งพื้นชนิดนี้มีราคาสูง ทำให้บรรยากาศการอยู่อาศัยจะมีความหรูหราขึ้น เมื่อถูกใช้กับบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ครับ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้มีขนาด 22 ตารางเมตร ลักษณะจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ทำให้คุณสามารถจัดสรรการใช้งานได้เป็นมุมๆไป โดยมีโซนระเบียงไว้เปิดรับแสง หรือออกไปผ่อนคลาย หรือสามารถปลูกไม้กระถางให้ห้องมีความร่มรื่นมากขึ้น และมุมในสุดของห้อง คุณอาจจะจัดเป็น walk-in closet ไว้เป็นพื้นที่แต่งตัวได้ครับ ห้องน้ำในตัวมาในธีมหินอ่อนสีขาวดู luxury มากครับ ภายในมีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้แล้ว และยังทำกระจกกั้นเป็น shower box ไว้ให้เป็นสัดส่วนด้วยครับ ห้องนอนที่ 2 มีขนาด 16 ตารางเมตร โดยจะอยู่ทิศหน้าบ้าน ส่วนห้องนอนที่ 3 มีขนาด 11 ตารางเมตร ซึ่งจะอยู่ทิศหลังบ้านครับ โดยทั้ง 2 ห้องนี้สามารถมาใช้ห้องน้ำร่วมกัน ภายในมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ ซึ่งมาในโทนสีเทาดำ บรรยากาศก็จะดูมีความหรูและดูขรึมน่าใช้งานครับ บรรยากาศในโครงการจะเหมือนอยู่ตามธรรมชาติจริงๆเลยครับ จะเน้นให้ความร่มรื่นจากต้นไม้นานาพันธุ์ มีสวนสาธารณะ สระว่ายน้ำ และฟิตเนส โครงการลัดดารมย์เพชรเกษม 69 ตั้งอยู่บนถนนบางบอน 4 ถ้าคุณมาจากถนนเพชรเกษม สามารถเข้ามาทางเพชรเกษม 69 ได้ หรือถ้าคุณมาจากถนนเอกชัย คุณสามารถเข้าได้ทั้งถนนบางบอน 3 และบางบอน 4 เลยครับ เพราะภายในสามารถเชื่อมต่อกันได้อยู่แล้ว ส่วนห้างสรรพสินค้าที่ใกล้ที่สุดเลยก็คือเดอะมอลล์บางแคครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีหลัก 2 ด้วยครับ มองจากภายนอกจะดูมีความคลาสสิกแบบไทย และพอเข้ามาอยู่ด้านในจะได้บรรยากาศ luxury นอกจากจะได้บ้านหลังใหญ่แล้ว คุณยังอยู่อาศัยได้แบบไม่เบื่อแน่นอนครับ ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ